สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผมวันนี้นายน้อยนะครับพามาเก็บบักแตง หิงนะครับ ภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นว่าแตงไทยเนาะแตงไทยนะครับ ครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับนี่ครับนำไปเบิ่งกัน วันนี้เป็นเก็บรอบที่สามแล้วครับ เก็บเที่ยวที่สามแล้วเนาะ นี่สุกหลายอยู่ตัว นี่นะครับป้าบักแตงครับผม นี่นะครับป้าบักแตง เอา ตอนฝนตกเมื่อคืนนะครับ ทีนี้บักแตงสิหลายหน่วยอยู่ มื้อนี้ปีสุกปะนี่ มีความแข็งบ่สุก เดี๋ยวเขาส่งไว้เลยนะ นั่นเห็นบ่ครับสุก จังสี่คือสุก จังสี่คือสุกหอมแล้วหอมแล้ว จังสี่คือแข็งบ่สุกเท่าใดกะ สุกออก คือสุก เสียไปแล้ว นี่ใหญ่อยู่เด้บ่สุกว่าแข็งครับ บ่นี่เนี่ย บ่เหลือ หอมบ่เนี่ย ก็หอม เนี่ยครับเอา ฝนตก เจโยเย ฝนตกว่ะ เท่าไหร่นะ หอมสุกเลยตัว นี่สุกบ่ เอาสุกเอา เก็บมาก่อนนะครับ เอา รูดเองเฉยเลย นี่ล่ะ บ่สุกว่ะ เก็บแล้วจังว่าเนี่ย เพิ่นบ่สุกก็ได้ เอ้ย ยังเจาะมันวะ เจาะเฉยเลย นี่นะครับ เอาปิดออกมาเลย ไม่ได้ มันแข็งอยู่ นี่เน่าเลยนะครับ แม่นบ่ เน่าบน ไปให้ไก่ก็ได้ บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเน่าก็ไปให้ไก่ บ่เป็นหยังครับ อันนี้ล้นขวดเลยนะครับ โอ้ สุกงามเลยนี่ นี่งามครับ สุกล้นขวดเลย นะครับ หลายหน่วยอยู่ครับ น่ะ นี่สุกแล้วนี่ หลายหน่วยอยู่ สุกคัก เต็มอยู่ครับนี่ รอบนี้สุกหลาย บอกแล้วมันสุกเยอะ สุกหลายหน่วยครับ นี่สุกบ่ อ๋อ สุกครับผม ไปเรื่อยๆ ก่อน มันสุกก่อน ทีนี้เดี๋ยวบ่สุกมันก็สิแข็งเนาะ แข็งมันบ่นิ่มแล้วมันก็บ่หอม สุก นี่เนี่ย มันก็บ่สุก แข็ง แข็ง เบิดแล้วครับ เก็บตัวนะ เบิดแล้ว เบิดแล้ว มีส่ำนี้ล่ะ ฟังให้ดู บ่คือเว้ย นี่บ่คือ นี่บ่คือ อ๋อ นี่คือขวัญล้นออกเลยนะครับ หอม นี่ โอ้ นี่ครับ หลายกอง หาเบิ่งดีๆ บักอือต้นได้สุก สุกแต่บักแตง เจาะอีหยัง เจาะมันเนี่ย พวกนี้ เจาะมัน ออกมาเลยนั่นน่ะ ตามมัน โอเคนะครับ ประมาณนี้แหละ ส่ำนี้แหละเนาะ หมดแล้ว ตัวใดบ่หล่นขวนเฮาก็สิบ่เอานะครับ เอาไปก็บ่หอมเนาะ มันบ่สุกนะครับ โอเคครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ